บ่สิได้นอนไม่นอนจักมื้อเช้าเลยสารวน
แสดงว่าพ่ท่านได้เข้าโรงเรียนนี่เห็นบ่
ของ
เอาของมาจากที่เฮ็ดให้กุ้งไว้กุ้ง
เขาอยู่ปอได้ล่ะปอขี้ไก่
พอขี้ไก่เหนือซุมนี้เขาอนุบาลนั่นแม่นเพิ่นบ่เอาเขาก็บ่ฮู้คือกัน
แกนั่นคนขึ้นรถเจ้าของ ไปแต่งของ
บอกพี่ไก่
นั่น
เตรียมไก่เตรียมป่าอยู่
ทำไม
<laughs> ยันบ่ได้เข้าอยู่
มันแปลว่าถ้ามันเขา
น้ำมันจังแจ้ง
สงสัยสิบ่หลานก็เขาเรียนใช่บ่
หืม
น้ำมันจังแจ้ง
อืมตอนนี้ก็ยังเขียนบ่ได้สามคนยังอยู่
เอ้าทำไม
มันเขียนบ่เป็น
มันลื่นจังอะ
มันเขียนบ่เป็น
มานี่ยายเอาให้ เอานี่ชัดแจ๋วเลยดึงออก
ชัดเจ๋ว
เอาลูกอ่ะ
อืม
อ้าวเขียนเลย ถ้าเขียนถูก เขียนให้จังๆเลย
อ้าว
มันบ่เป็น
เขียนสวยๆเขียนสวยๆเขียนสวยๆโรงเรียนบ้านภูกระวงต้องเขียนสวยๆ
เอาอ่ะ
เขียนเลขเก้าเขียนยังไง
เขียนเลข A B C
ฮะ
A B
ให้ภาษา
ทำไมตั้งแต่เขียน A B C
ให้ภาษาอังกฤษพุ่นนี่
อืม
เอเขียนเปลี่ยนอยู่เลขหนึ่งเขียนยังไงเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งก็เขียน
แปลว่า
B C เหมือนกัน
บ่รู้เรื่อง มันก็บอกแล้วล่ะเก้ากับหนึ่งนั่นล่ะ
เนาะตรงกันกับปูไห้เลยพอ
มันบอกเก้าแล้วก็มันยกมือ
วัดได้
บอกเก้าแล้วก็มั่ง
ขึ้นนี่
ก็เห็นตัวอีกตัวหนึ่งอับ
ตรงแล้วตรงกับปูบอกแล้ว
อืม
แต่ว่าดวงสิมีโชคกับเลขพระให้
ฮะ
หนูให้
แล้วก็
ดวงจะมีโชคลาภกับเลขพระให้
เอ้ามันกินไก่
นะไม่ต้องเล่นแล้วพอแล้ว แล้ว
เอาพูดให้ยายฟังก็ได้ลูกอ่ะตัวไหนลูก
เก้าเลขเก้ากับเลขอะไรนะ
เลข9กับเลข 6
เฮ้ย
เลขเก้ากับเลขหก
ไปวัดอีหยังก็ว่ามื้ออื่น
ไก่
วัดอยู่ไส
96บ่ลูก96แล้วก็เห็นยกแบบนี้ว่าไงหมายความว่า
มื้ออื่นเราก็ แต่งเอาของ
9
ออกไปพุ่นแล้วก็ไปวัดเพิ่นก็เอาของแล้ว
96 นี่อะไร
9 8
โค้งเมียเลยบ่ได้
9 8
98แล้วก็96 บ่ลูก
ได้อยู่บ่
ใช่
แล้วเห็นยกแบบนี้ว่าอะไร นี่เลขอะไร
เออก็เมียนั่งพุ่นหนองบัวลำภูเขาอุดรทั้งหุ่นก็เมียเลยตัว
เลข 0 8 9 26
หืม
ฮัลโหลครับ
เลข 0 8 9 26
ก็ต่างไปเที่ยวเนาะ
อืม
โอ้ยนี่แต่คิดจ้า